เริ่ม
สวัสดีครับ ผมจะมาสาธิตวิธีการใส่ไส้
มันเล็กไปเล็กไป
สำหรับตะเกียงขนาดเล็กนะครับ
ป๋า
ตะเกียงขนาดเล็กก็คือจะมีช่องนม
มันเล็กไป ป้าจะหอยใหญ่ต้องกดใหญ่
รังผึ้งเนี่ยเล็ก
ก็ไปหาขวดเอง
สั้นๆเห็นไหมครับ
เออ
ตะเกียงชนิดนี้ต้องใช้ไส้แบบสองปากก็คือมีรูสองอัน
อันนี้เอาใส่ฝากะ เขาทำให้ดูเขาสาธิตให้ดู
หรือว่าอีกข้างหนึ่งเล็กอีกข้างหนึ่งใหญ่เขาเรียกไส้สองปาก
เขาเอาไปใส่ไง
นะครับ วิธีการเราก็เอาไส้ออกมา
ไม่ต้องเอาไปก็ได้อันเนี้ยเอาเก็บแต่อันนี้
แล้วก็ เอารูใหญ่ด้านใหญ่นี่นะครับลงไป
ไม่ต้องดูเกลียวด้วย
ใส่เข้าไปอย่างนี้
เกลียวมันไม่ได้เหมือนกันนะ
ขยับเข้าไปเรื่อยๆมันจะมีล็อกตรงนี้
ใช่
ข้างล่างจะมีเงี้ยงเป็นล็อก
ไปฝาสั้นๆได้ทุกยี่ห้อ
เราจะปา
อ๋อ
กใหญ่เนี่ยมาเกี่ยวกับตรงนี้ไว้ มันจะฟิตนิดนึงเราต้องค่อยๆขยับเข้าไป ขยับไปเข้าไป ขยับไปเรื่อยๆนะครับ ขยับ ขยับให้ปากตรงนี้นะครับตรงข้างในนี้นะครับมันมาเกี่ยวเข้ากับล็อกตรงนี้ โอเคมันจะลงล็อกของมันพอดีเห็นไหมครับลงล็อกของมันพอดี อยากจะให้ไส้สวยๆกลมๆเราก็ต้องให้มันเหมือนผลแอปเปิลนะครับข้างล่างให้มัน ขยักเอาไว้นิดนึงนะครับ มันจะเหมือนผลแอปเปิล อยากให้มันมาลงมาข้างล่างมาก ทีนี้ปากบนเนี้ยมันจะเป็นปากเล็กๆเราก็ ดึงมันให้มาติดไว้กับตัวเงี้ยงอันบน อันนี้สำคัญมากเลยถ้าสมมุติว่าเรา ทำมาไม่ดีดึงมาไม่ดีเนี่ยเวลาเราจุดไปแล้วมันพอเป็นไส้แล้วเนี่ยมันจะไม่มีตัวยึดเกี่ยว พอไม่มีตัวยึดเกี่ยวมันจะหลุดง่าย ตรงบริเวณนี้นะครับ เราต้องดึงมันลงมาให้มันล็อกให้ดี โอเค ปึ๊บ เรียบร้อยอย่างนี้แสดงว่านี่เราใส่อย่างนี้เรียบร้อยแล้วเราก็ดึงให้มันสวยๆ เห็นไหมครับหลังจากนั้นเราก็ จุดไส้ด้วยไฟแช็ก เผามาอย่าสูดนะครับช่วงนี้เพราะว่าไส้ทำมาจากใยหิน มันจะเป็นอันตรายต่อปอดนะฮะ ก็จุดไปเรื่อยๆ เผามันไป นะฮะ ระหว่างเราเผาไปเรื่อยๆเราก็ ใส่ อย่าทำหล่นนะครับไส้แตก ช่วงนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะถ้ามีไฟตรงนี้พอเราใส่แล้วแก๊สอาจจะรั่วนี้มันจะลุกมือได้ ปิดให้เรียบร้อยใส่ให้เรียบร้อย ระหว่างนี้เราก็เปิด แล้วก็จุดไฟ ฟ้าถุงขยะอยู่ไหน
มันพยายามหมดดมหมดแล้วนะคะ
นะครับ ไส้ก็จะพองขึ้นมา ตามที่เราต้องการ อันนี้ผมวางไม่ค่อยดี เมื่อกี้ข้างล่างเนี่ยมันก็เลย เบี้ยวๆ
ไม่กลม
จริงๆถ้าให้สวยเราต้องจัดให้ดีเนี่ยข้างล่างเนี่ยผมวางไว้ไม่ค่อยดี นะฮะนี่ก็ถือว่าโอเคใส่ไส้เรียบร้อยแล้วก็รอมันจะเผา ให้ตัวสีดำเนี่ยมันกลายเป็นขี้เถ้าสีขาว ช่วงนี้เราไปแตะไปอะไรไม่ได้เลยนะมันหลุด
โอเค
ครับเรียบร้อยจบ